MRGT ศูนย์สอง พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมนะครับ เริ่มครับ
วันนี้ผมอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ผมได้เป็นผู้จัดการที่อายุน้อยที่สุดนะครับในปี สองพันสิบเก้า ผมมีโอกาสที่ก้าวขึ้นมาเป็นฝ่ายบริหารที่มีประสบการณ์น้อยที่สุดในทีมนะครับ ตอนนั้นผมไม่คิดเลยว่าผมจะทำได้หรือเปล่า แต่ผมก้าวข้ามเสียงกระซิบเกิดมาว่าเด็กอายุเท่านี้จะขึ้นมาได้ยังไง ประสบการณ์ไม่มีจะขึ้นมาได้ยังไงนะครับ แล้วผมก็ผ่านมันมาได้ด้วยการทำงานกับทีมของผม คุณเชื่อไหมครับว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ผมและทีมสามารถ achieve target ที่ หนึ่งร้อย ล้านได้สำเร็จ ลองคิดดูนะครับ ถ้าในวันนั้นผมไม่คว้าโอกาสที่จะขึ้นมาเป็นผู้จัดการที่อายุน้อยที่สุดได้ วันนี้ผมคงไม่มีโอกาสที่จะมาแชร์เรื่องราวดีๆ เรื่องราวที่น่าภูมิใจให้กับทุกคนฟังในที่นี้ครับ สุดท้ายนะครับ ผมอยากจะบอกว่าโอกาสเป็นของคนที่เห็นโอกาสเสมอนะครับ ดังนั้นอย่าปล่อยให้โอกาสมันผ่านไปนะครับผม ขอบคุณครับ
โอเคครับ และนี่คือ Essence ของ MRGT ศูนย์สอง ครับ ท่านคณะกรรมการมีเรื่องอยากจะถามอีกครั้งไหมครับ
เอ่อขอถามแล้วกันนะครับ คุณเจมส์ครับ ทางนี้ครับผม
ครับ
เอ่อคุณบอกว่าคุณได้รับเลือกเป็นผู้จัดการที่อายุน้อยที่สุด ขอถามกลับไปว่าทำไมคุณถึงได้รับเลือก และได้รับความไว้วางใจในการดำรงตำแหน่งนั้นนะครับผม
ได้ครับ ตอนนั้นที่ผมทำงานกับหัวหน้าผมอะครับสิ่งหนึ่งที่หัวหน้าผมพูดขึ้นมาเลยว่าความรับผิดชอบเป็นสิ่งสำคัญ และผมคิดว่าตรงนี้ครับ ไม่ว่าเราจะทำงานความรับผิดชอบตรงไหน รับผิดชอบตัวเองหรืองาน แล้วเราสามารถปิดจบเคสได้ทุกเคสอะครับ มันเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่เห็นแล้วว่าเอ้ยคนนี้มันน่าจะทำ handle แล้วก็นำทีมที่จะได้รับมอบหมายนะครับ ได้ไปไปสู่ให้เติบโตได้ครับผม
เราอยากรู้ว่าจริง ๆ แล้วคุณบอกว่าคุณ success ในเรื่องของ career การทำงาน แต่ทำไมวันนี้คุณมาที่นี่เพื่ออะไรคะ
ใน part ของการทำงานผมว่าผมก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนใน part นี้จริงๆแล้วผมก็อยากจะลองมาทำอยากมาหาประสบการณ์ใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นดู แล้วผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประสบการณ์ดีๆที่จะมอบให้กับผมนะครับผม
แล้วความสำเร็จที่คุณว่าคุณประสบความสำเร็จเนี่ยมันแค่ไหนอะอะไรคือตัวมาตรฐานของความสำเร็จที่คุณว่าคุณมาถึงแล้ว
อย่างน้อยผมก็อยากจะชนะในเวที Mister Global ใช่ไหมครับแล้วก็ทำงาน
No เราพูดถึงในเรื่องของ career ของการทำงาน คุณว่าคุณ success แล้วเนี่ยอะไรคือ standard ของความ success ในเรื่องของ career คุณฮะ
ในเรื่องของการทำงานผมเชื่อว่าด้วยทีมที่ตอนที่ผมเข้ามาด้วยอายุสามสิบสองต้นๆเนี่ยครับก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของยอดขายที่ทำให้ทางบริษัทเห็น และต่อไปผมคิดว่า ในเรื่องของการรับผิดชอบที่มากขึ้นที่บริษัทจะมอบให้เนี่ย ถ้าเราสามารถที่จะคุมแต่ละทีมได้เพิ่มเนี่ยผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะทำงานได้สำเร็จครับผม
แล้วถ้าวันนี้ยอดขายมันจะต้อง double ขึ้นไปคูณสามคุณจะทำไง
เราก็ต้องยอมรับสิครับแล้วก็ทำตาอ่อนๆหน่อยว่าโอเคจะผมพยายามนะครับ
เคยคิดจะเป็น business owner ไหมคะ
คิดครับผมเป็นเรื่องในอนาคตที่ที่ผมเชื่อว่าทุกๆคนก็อยากจะเป็นครับ
ใช้เวลานานไหมคะ ที่จะรอวันที่จะมาถึง
ถามว่านานไหมมันขึ้นอยู่กับความอยากของผมด้วยครับว่ามันอยากมากพอที่จะไปเลยหรือยังครับ
Passion มีระดับไหนคะ
ตอนนี้ยัง ห้าสิบ ห้าสิบครับ
ถ้าห้าสิบห้าสิบนั่นหมายถึงยังไม่มี
เอางี้เราอยากจะรู้ว่าจริงๆ สิ่งที่คุณบอกว่าคุณ success เนี่ย คุณบอกเรามาสามข้อว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่คุณบอกว่าคุณ success ในบริษัทนี้ฮะ
อ่าสิ่งแรกนะครับ การจัดการกับปัญหา การ handle ปัญหาทุกอย่างครับ สิ่งที่สอง การจัดการกับคนครับ เราทำงานกับคนหลายแบบนะครับ ดังนั้นคนก็หลายแบบ สุดท้ายนะครับ ปัญหาไม่ได้มีไว้หลบ ปัญหามีไว้แก้ครับ ถ้าคุณทำให้ปัญหามันอยู่หลบปัญหา สุดท้ายปัญหาก็คือปัญหากลับมาที่ใหญ่ขึ้นครับผม
แล้วถ้าวันนี้คุณได้ Mister Global แล้วคุณบอกว่าต้องหยุดงานนี่คุณจะทำไงฮะ
อ่าผม <laughs> โอ้ยากจังนะครับ <laughs> คำถามนี้ ผมคงต้องมีการคุยเจรจาเพื่อทำให้เวลามัน balance กันที่สุดแล้วครับผม
ครับมีคำถามจากท่านสุดท้ายคณะกรรมการครับ ใช่ไหมครับ
สั้นๆเลยครับ สุดท้ายเอ่อจากจากพี่นะฮะ
ครับ
ครับอ่ะอยากบอกอะไรเรา พี่ไม่ถาม อยากบอกอะไรกับให้กรรมการให้เราเนี่ยเราต้องเราต้อง
ผมอยากจะบอกกับ
restart กับกับน้องใหม่ใช่ไหมครับอ่ะเอาเป็นว่าอยากบอกอะไรให้เราให้คะแนนเพิ่ม
ครับ ผมอยากจะบอกว่าผมเป็นคนที่เรียนรู้เร็วนะครับ แล้วก็ทำงานได้กับหลายๆฝ่ายนะครับ ถ้าทุกท่านคิดว่าผมมีศักยภาพเพียงพอที่จะเป็น Mister Global Thailand แล้วก็ไปสู้ในเวทีโลกได้ครับ ช่วยพิจารณาด้วยครับผม
โอเคครับ และนี่คือ Essence ของ
ขอบคุณครับ
MRGT ศูนย์สอง นะครับ MRGT ศูนย์สอง ครับ กิจวิภู เลิศพิเชียรศรี เชิญจับฉลากเลือกหัวข้อได้เลยครับ
หมายเลขสิบครับ
หมายเลขสิบ Key Conflict คือ อะไรอธิบายตัวเราได้ดีกว่า ระหว่างเป็นคนจับผิดคนเก่ง หรือชอบให้โอกาสคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อะไรอธิบายตัวเราได้ดีกว่า ระหว่างเป็นคนจับผิดคนเก่ง หรือชอบให้โอกาสคน เริ่มครับ
ครับสำหรับผมนะครับการให้โอกาสคนเป็นสิ่งที่อธิบายคำที่เป็นเจมส์ได้มากที่สุดครับเพราะผมมาจากการได้รับโอกาสที่ได้ขึ้นมาเป็นเติบโตในการสายงานโอกาสที่ได้รับต่างๆที่ทำในสิ่งที่อยากจะทำนะครับดังนั้นการที่เราทำงานร่วมกับคนอื่นหรือการการที่เราอยู่ร่วมกับคนอื่นนะครับการให้โอกาสการลองให้เขาได้ทำผิดได้เรียนรู้ตัวเองเป็นสิ่งสำคัญครับ ทุกคนมีสิ่งที่จะทำผิดพลาดได้ถ้าเราลงมือทำไม่ได้แค่พูดเฉยๆนะครับการกระทำมันมีการผิดพลาดได้มันมีการลองผิดลองถูกครับดังนั้นถ้าเราจะเติบโตขึ้นไปหรือเป็นหัวหน้าคนครับการให้โอกาสจึงเป็นสิ่งสำคัญครับผม
เชิญดรต้องครับ
แต่หลายครั้งการให้โอกาสนะฮะ ก็ แต่หลายคนนะครับ ให้โอกาสคนผิด พออ่านแรงจูงใจเขาไม่ได้
ครับ
แล้วก็มีผลเสียตามมาอีกเยอะกับ คนอื่นที่ต้องรับผลจากการให้โอกาสของเรา จะ defend ตรงนี้ยังไงฮะ
อ่าผมเชื่อว่าทุกคนควรได้รับโอกาสเป็นครั้งที่สองครับแต่ถ้าเขาทำโอกาสครั้งที่สองที่เขาได้รับโอกาสที่ให้เราแล้วยังไม่เห็นคุณค่าของมันดีพอกลับไปทำผิดซ้ำหรือทำให้เกิดผลกับคนอื่นที่เดือดร้อนเนี่ยโอกาสนั้นมันก็ควรจะมีข้อ limit หรือข้อจำกัดครับเขาควรจะไม่ได้รับโอกาสตลอดไปแต่ยังไงผมก็ยังยืนยันว่าครั้งที่สองก็ควรจะให้โอกาสเขาได้ลองปรับปรุงตัวหรือแก้ไขครับผม
โอเคครับ